มาครับสุมัญญาครับเปิด สุมัญญาเปิดโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเนี่ยเลยครับอันเดรส ทูเยสครับ โอ้โหสุมัญญาเปิดแม่นแล้วครับทูเยสโขกเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับ บีจีปทุมขึ้นนำแล้ว
นี่แหละครับเป็นลูกทีเด็ดครับของ บีจีปทุมครับในฤดูกาลนี้ครับลูก set piece ลูกโหม่งนะครับของอเดสตูเยสครับประตูที่หกของเขาครับช่วยให้ทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดครับบุกมานำราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดูครับสุมัญญาเปิดมาครับตูเยส ใช้ตัวขึ้นโหม่ง เบียด ได้ด้วยครับจังหวะนี้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับประวีตามประกบไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับ
ทศพล จ่ายต่อมาทีหนึ่งลูกนี้เจนรบมาไล่เอาคืนเบาแล้วครับเจนรบหลุดแล้วเจนรบแต่นี้แล้วก็จุดโทษแล้วครับโอ้โห จังหวะของโยซังแฮครับคืนเบาก็ ไม่
ว่าสกัดลูกนี้ครับโยกหลบไปได้แล้วนะครับจำนวนอ่าเจนลบสภาวดีครับดูครับจังหวะนี้ เป็นพลาดเองนะครับโยกสังงานี่ครับไปเบาเกินครับแล้วก็กริดออกมาก็ดีด้วยครับตอนนี้ นี่ครับออกมาชนเลยครับ โอ้จุดโทษชัดเจนแล้วลูกนี้ไม่ต้องดู วี อาร์ แล้วครับ โอ้โหแล้วสองต่อศูนย์นี่ไปไกลเลยครับราชบุรีกริดครับโดนใบเหลืองเป็นใบที่สองในเกมนี้นะครับก่อนหน้านี้ครึ่งแรกก็เป็นโยซังแฮนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมครับ ใส่หัวเลยครับมีล้อจุดสิ
โอ้โหครึ่งหลังเริ่มมา กำลังจะโดนหนีเป็นสองประตูนะครับ
ส่งความเร็วของรถสุภาวีและความขยันของเขา เริ่มเกมมาก็เนี่ยครับเป็นจ่ายบอลไม่ดีครับเนี่ยครับเบาเกินไปครับสุดท้ายเนี่ยเจนลบไปถึงบอลก่อนนะครับแต่ว่าอุกฤษเดินมาเนี่ยก็ มาสไลด์เลยครับ ล่วงลงไปนะครับ
ก็เป็นจอมยิงจุดโทษของทีมอยู่แล้วด้วยนะครับ วิกเตอร์คาโดโซครับ เข้าเพื่อหนีเป็น สองศูนย์ ครับผู้ตัดสินก็เข้ามาคุยกับอุกฤษ ยืนทำสมาธิอยู่ครับ วิกเตอร์ วิกเตอร์คาโดโซยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับลูกที่สองบีจีปทุมจากจุดโทษของวิกเตอร์คาโดโซ
เป็นประตูที่แปดของวิกเตอร์คาร์โดโซเลยครับ ที่ทำประตูได้ในฤดูกาลนี้นะครับช่วยให้ทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดครับหนีราชบุรีมิตรผลไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับในนาทีห้าสิบห้าครับจากจุดโทษของวิกเตอร์คาร์โดโซครับโอ้เล่น สบายมากขึ้นเลยครับดูครับจังหวะวิ่งเข้าไปยิงด้วยเท้าขวาครับ เด็กกฤษวงมีมา สองประตูต่อศูนย์แล้วครับ นาทีห้าสิบห้าครับวิกเตอร์คาร์โดโซ ของ บีจีครับ
ชวัตก็เปิดชวัตโยนโค้งมาจังหวะนี้ได้โค้งด้วยเรียบร้อย โอ้โหสามศูนย์เป็นวิกเตอร์คาโดโซครับ แล้วเดี๋ยวตูเนส คือเหมือนเขาจะขึ้นก่อนแต่สุดท้ายปล่อยนะครับแล้วบอลมาเข้าศีรษะของวิกเตอร์คาโดโซเลยครับคู่เซนเตอร์ต่อไปครับสองแนวรับประสานงานกันจนได้อีกหนึ่งประตูแล้วครับ
นี่นะครับลูกตั้งเตะลูก set piece ของ บี จี ในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ วิกเตอร์คาโดโซครับแม้ว่าจะอยู่ไกลนะครับแต่ว่ายังโหม่งได้ดีนะครับก็เหมือนมันมีผู้เล่นนะครับของราชบุรีไปบังอุกฤษวงศ์มีมาด้วยครับดูครับจังหวะเปิดของชวัฒน์ด้วยเท้าซ้ายครับจังหวะนี้นะครับ โหม่งได้ดีเลยครับ นี่ครับถอยมาโหม่งด้วยครับวิกเตอร์คาโดโซครับ
นี่ดูว่า
นี่ครับ
เกิดอะไรขึ้นเขาปล่อยนะครับ
นี่ครับหลอกครับโอ้โหอเดตูเยสนี่เหมือนจะหลอกนะครับ นี่ครับกดหัวลงเลยครับแล้วปล่อยวิกเตอร์คาโดโซครับได้โหม่งครับนี่ครับเหมือนจะเป็นลูกสูตรนะครับโอ้โห นี่ครับมาขอบคุณตูเยสเลยครับวิกเตอร์คาโดโซ
คือพอตูเยสไม่หม่งเนี่ยแล้วบอลมาลงที่ศีรษะของวิกเตอร์คาโดโซก็ทำให้แนวรับของราชบุรีเองก็สับสนกันหมดเลยนะครับ
โอ้โห
สุมัญญาภูริสายเปิดโรยโรยมาลอยมาโขกโอ้โหรู้ยังไงโล่งๆยังไงยิงโอ้โหเรียบร้อยสิครับโอ้แล้วเป็นโตติครับตัวสำรองครับซัดสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหนี่ครับลูก ตั้งเตะนะครับของ บี จี นี่ได้ลุ้นตลอดเลยครับแล้วจะเป็นการทำประตู เกมสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับใน ฤดูกาลนี้นะครับ เพราะมีข่าวจะย้ายทีมเหมือนกันครับเพราะดิโก้หลุยส์ซันโตนั้นก็มาแล้วครับโอ้นี่ครับมีป้าย แฟนบอลด้วยครับแต่ว่าคู่นี้ถึงกับเซ็งเลยครับมิลอสโจซิกครับ นี่ครับ เปิดมาสุญญาลูกนี้โหม่งไม่โดนครับเจอกระโซ่แต่ว่าบอลชุลมุนครับ
จิวลากจี้มาไหลมาคาลาบูเอเปิดแล้วโล่งๆจับหนึ่งทีเลือกยิงโอ้โหไล่มาจนได้ครับไม่ยอมครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อสี่ครับ ไล่มาแล้วครับกองเชียร์ได้เฮกันหน่อยครับ
นี่ครับได้เสียสกุลครับลูกนี้ได้ยิงครับ โอ้จังหวะแรกเป็นจังหวะยิงครับแต่ว่าแต่งแล้วยิงลูกนี้บอลเซฟเหมือนกันนะครับ มันใช้ทุกคนต้องยิงไหนจ่ายครับจอเช่ไหลมาใจครับ จังหวะแล้วก็ยิงจังหวะสอง พยายามที่จะพุ่งสไลด์มาขวางไว้ครับอิรฟานฟาดี้ครับแต่ว่า